ครับ
อะไรร่วงเลย
เอ๊ะ
มั่นเลย
จอยนางถ่ายรูปฉันหรือเปล่าเมื่อกี้
อะไรร่วงคะ
โอเคครับ
คนเพิ่งมีเวลามา
ตุ๊กตาหมียังไม่มีแรงถือเลยมือสั่น
เหมือนกันคนคนเอาให้ก็มือสั่น
เดี๋ยวไปทานโทษ
หนึ่งสองสาม
รูป
อีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง
ยกใช่
ขออีกขออีกรูปหนึ่งขออีกรูปหนึ่งหนึ่งสอง
พี่เมียว
โอเค
ครับอะไร
วาเลนไทน์เหรอ
อย่าลืมกินข้าวนะ อย่าลืมกินข้าวนะกินข้าวเช้ายัง
จอยเมื่อกี้รูปฉันติดหรือเปล่า
มือสั่นครับ
รูปฉันจอย
อย่าทำพี่อย่างนี้อีกนะ
ถ่ายรูปฉันหรือเปล่า
ไม่
ว้าย
เมื่อกี้
เอานะ
ไม่มีไม่มี
กลับไปอ่านทวิตเตอร์ตัวเองนะ เออ
เออ
พี่อ่านปุ๊บพี่แบบ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
พี่อย่าทำแบบนี้
มีอะไร
พี่รู้ไหมหนูแบบนั่งดูทัศน์อยู่ มือสั่นเลย แล้วพี่รู้ไหมว่าไม่ได้แล้วพี่บอก
ไม่มีอะไร
โอเคไป
เป็นข้อคิดเฉย
อย่าอย่า
ไม่จริงพี่ฮั่น
ๆเอาเอาเวลาเราอยู่ในที่มืดๆปุ๊บเราจะสนใจสิ่งรอบข้างมากขึ้นถูกป่ะเวลา
ไม่จริงมันเป็นความ
เวลาเราเวลาเราจับปุ๊บเราจะแบบ
แล้วพี่คิดว่าแฟนคลับร้อยทั้งร้อย
ความหมายมันมีในมันมีในพี่ฮั่นความหมายมีใน
ไม่ จริงๆในมันเป็นแบบนั้น
ยิ่งมืดยิ่งเห็นดาวพี่ฮั่น
ครับผม
รอใคร
เอาเข้ามา
รอใครไหม
เดี๋ยวพี่ทีมงานเขาไป
ไปไปไป
ไป
อยากอยากถ่ายรูปสี่ช็อตต่อหน้า
ไม่ได้
ไม่เคยไม่เคยใส่สี่ช็อต
โอ้โอ้ทำไมมือเวลาเจอแล้วต้องมือสั่นมาเจอกับบ่อยหอย
คิดถึงจังไม่เจอพี่ฮั่นหลายวัน
เหรอ
ครับ
ใช้เสียงลิงโทนเหมือนกันเลย
ครับ ได้ได้นี่ครับ
พี่ฮั่น
ครับ
ไม่รู้มา เออ
ครับ ครับ
กูสั่นเหลือเกินมือ
นี่ขอเก็บของก่อน
พี่ล้างรถมาพี่ฮั่น
ล้างรถบ้างก็ได้นะ
ล้างรถบ้างพี่ฮั่น
แมนอาสา
เออเดี๋ยวน้องล้างให้
เข้าไป
โอ้
โอปากานัมสไตล์
โอ้
หัวจะชนท่อแล้วพี่ฮั่น
รถไม่ไหวแล้วอ่ะ
เห็นไหม
เขียนไม่ได้ มันมัน
อะไรบ้าง
ก็คือเดี๋ยวยืนรอพี่ทีมงานก่อนนะคะ
ใช่ครับ
นั่นไปงานอะไรอ่ะ
อุ้ย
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 อะไร
เฮ้ยโดนแล้วว่ะเมื่อกี้
พังพอดีแหละ
ไม่ได้เปลี่ยนรถใหม่แล้วแหละ
รถคงบอก ไม่รักฉันก็อย่าทำร้ายฉันก็ได้นะอะไรแบบนี้
พรุ่งนี้พี่ฮั่นออกจากตึกกี่โมง
วันไหนฮะ
พรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้มามาถึงกี่โมงครับ
พรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้เหรอะครับ
ใช่
เมื่อเช้ามาเช้าเลย
แปดโมงครึ่ง
ไม่ถามถามพรุ่ง
แปดโมงครึ่ง
พรุ่งนี้เข้าก่อนไหม
พรุ่งนี้อ่ะ
ไปไปยืนตรงนี้ก่อนไหมอ่ะ
ขอทราบคิวตัวเองหน่อย
ก็เอาบัตรผมไปไหนแป๊บนึง
เขียนด้วยเหรอครับพี่ชาว พี่ชายรู้สึกไม่ได้เขียนบัตรนะ